แนะนำที่พักเขาใหญ่ราคาประหยัดแต่ที่พักดีเวอร์ที่นี่ชื่อว่าในสวนเขาใหญ่เข้ามาเขาก็จะมีป้ายบอกทางไปลานจอดรถ
บ้านพัก ขับรถ เพื่อเช็คอินเข้าที่พัก
ตรงจุดเช็คอินเขามีรถเข็นขนสัมภาระให้บริการด้วยบ้านพักบอกเลยว่าว้าวมาก
มาถึง
รู้สึกว่าคุ้มเกินกว่าที่จ่ายไปเราพาไปดูด้านในกันเดินเข้ามาด้านในจะเจอห้องนั่งเล่นมีโซฟาให้นั่งดูทีวี
เดี๋ยวอีก ค่ะ อืม
แถมที่นี่เขามี Netflix ให้ด้วยนะเขามีให้สองตัวในห้องนั่งเล่นหนึ่งตัวแล้วก็ในห้องนอนหนึ่งมาในส่วนของห้องน้ำจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนห้องน้ำเขาจะแยกเป็นโซนแห้งกับโซนเปียกให้ด้วยนะที่สำคัญห้องน้ำเขามีปลั๊กไฟไว้ให้สำหรับเสียบไดร์เป่าผมด้วยนะ
แอร์ ตัว ด้านในห้อง คะ
คือแบบใส่ใจสุดๆส่วนตู้เย็นจะอยู่หน้าห้องเลย
สุด
ต่อมาจะเป็นห้องนอน พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ฝั่งขวามือจะเป็นเตียงนอนขนาดห้าก็จะเหมาะกับคนที่มาเป็นคู่
ฟุต
แต่ถ้าใครมีลูกเล็กก็สามารถนอนด้วยกันได้ ใครซื้ออาหารมาไม่มีที่ใส่อาหารเขามีจานชามให้ยืม
ได้
พอใช้เสร็จแล้วต้องเก็บล้างคืนที่เดิมด้วยนะ แนะนำเลยถ้าใครอยากได้บ้านพักแบบส่วนตัวบรรยากาศร่มรื่นไม่วุ่นวายใกล้แหล่งท่องเที่ยวราคาไม่แพงลองมาดูที่นี่ได้นะใครมีที่พักคุ้มๆแบบนี้มาแชร์ใต้เม้นต์กันหน่อยนะคะ
ตัว ล หรือ
บ๊ายบาย
คะ